ใครมาร้องเพลงเสียงดังแถวนี้เนี่ย เดินออกมานักเลงมากแต่เสียงแกตีบมากเลย
เมื่อกี้กินมะนาวนี่พี่ไม่รู้จริงเหรอ อันนี้ก็เป็นเพลงธีมของบ้าน AF ครับผม
เพลงธีมอะผมรู้แต่ผมว่าผมสงสัยว่าใครมีสิทธิ์มาร้องเพลงธีมของพวกเรา
โอ้โหมีสิทธิ์เหรอ นี่ครับน้องๆ AF12 ไงครับผม
เอ้านี่รุ่นน้องใหม่ล่าสัตว์ของเราเลยเหรอ
ล่าสุด
อ๋อ
ล่าสุดครับผม
เอาถ้ามีรุ่นน้องอย่างนี้ต้องมีรับน้องดิ
แน่นอนพวกเราเป็นรุ่นพี่ได้ข่าวเรื่องการรับน้องเนี่ยพี่ตุ้ยรับน้องบ่อยใช่ไหมครับ
พี่เป็นรุ่นพี่พี่รับน้องบ่อยอยู่แล้ว
ทั้งน้องแอปเปิลเชอร์รี่น้องเนย
น้องจิ๊บน้องนกน้องจะบ้าเหรอคนละรับน้องรับน้องใหม่สิครับผม
รับน้องใหม่ใช่ไหม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงการรับน้องใหม่เนี่ยเด็ก AF นะครับผมนอกจากจะหน้าตาดี
ครับ
เสียงดีเตี้ย
ครับผม
อันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มีนะ
เขาเรียกว่า size mini
เสียงมินิ
ครับผม
เรื่องเอวเนี่ยยังไม่เป็นสองรองใคร
พูดถึงเรื่องเอวเนี่ยจริงๆพี่ตุ้ยก็เอวดีไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าเรื่องเอววันนี้พี่ขอเบรกไว้ก่อนเพราะอะไรหมดแล้ว
อ๋อ
ไปเดินเซียงคงวันนั้นไม่มีแล้ว
คือพูดง่ายๆว่าแก่
มาก
นะ เอางี้ดีกว่า
ไม่เอาด้วย
ไม่ต้องถึงมือพี่ตุ้ย
ครับ
ผมมีน้องผมเขาเรียกว่าเป็นรหัสเดียวกันด้วย V12
เอาเป็นวีเดียวกันด้วย ติดตามที่อะไรแต่พี่ไม่ได้เลย
เป็นน้องผม แต่ก็ ถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วเหมือนกันตอนนี้
ใช่เป็นรุ่นพี่ของน้องๆ AF12
เดี๋ยวเราเรียกน้องคนนี้มาเลยว่าเฮ้ยมาเลยน้อง
ความโสด
ประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดไปอีกเป็นร้อยไปอีกเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดมานานแล้วนะจะมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด็กเจอตัวแม่เต็มเต็ม
เดี๋ยวก่อนไอ้ตรงเนี้ยมันชั้นหนึ่งแล้วมันจะเต้นลงไปถึงชั้นใต้ดินเลยหรือไงวะ
จะรีบไปไหนโอ้ลงต่ำมากนะ
มันตื่นเต้นตื่นเต้นมารับน้องทั้งทีครับผม
อ๋อ เอาขอเสียงกับปอนนบหน่อยครับผม
นี่ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
พี่ เอวใช้เอวขนาดนี้ระวังอนาคตจะเป็นแบบพี่ตุ้ย
ใช่ตอนนี้เคล็ดมากบอกเลย
อะไรไม่ดี
ไหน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 พี่เป็นรุ่นพี่สุดลองมาตี
ครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้พี่ขอมอบหน้าที่ให้ปอรับน้องใหม่
ผม อ๋อให้ผมเป็นคนรับน้องใช่ไหม
เป็นคนรับน้องใหม่เป็นช่วงต่อกัน
ได้เลยครับผม
โอเคจัดไปเลยน้อง
น้องจัดเลย
อย่าให้ถึงมือพี่เข้าใจป่ะ
โอ้โห
เข้าใจป่ะจ๊ะน้องพลอยใส
มันมีเศร้า
ไม่ใช่รู้จักกันมาก่อน
ถ้าเกิดตีจะ จองน้องพลอยใสพี่ก็จองแม็กเหรอวะ
ใจเย็นใจเย็น
ฮะ บ้าเหรอ อย่างนี้ต้องหลังไมค์
ฮะไอ้ปอรับน้องดีกว่า
เอาล่ะเอาล่ะเป็น AF ทั้งทีนะครับผมขอท้าดีกว่า ทั้งรุ่นเนี้ยให้เต้นแข่งกับผม
นี่เป็นไง
กล้าเป้ากล้าเป้า
เก้าเก้าจัดไป
ไหนขอคนนำหน่อยดิขอคนนำหน่อย
คนนำหน่อยคนนำหน่อย
ใครนะเปิดเลยดีกว่า
ใครนำ
ผมส่ง ใครดีครับใครดีครับ เอางี้
จ้าจ้า เอาทั้งหมดเลยดีไหมครับทั้งหมดเลยนะฮะ
เดี๋ยว
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเราลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
เราลงมาด้านล่างดีกว่า ใครอยากเห็นน้องๆ AF12 เต้นขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผม ไอ้เต้นเนี่ยเราก็เคยเห็นมาแล้ว
ใช่
แต่คราวนี้ขอเป็นครั้งเปิดตัวขอให้แรงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเต้นมาได้ไหมครับ
เป็นการรับน้องนะรับน้องนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ครับผม
ไอ้ริวจิต้องยืนด้วยกันป่ะ ไม่เอา เดี๋ยวน้องก็จะน้อยใจยืนกับพี่แล้วกัน
น้องเขาเกรงเลยเห็นไหม
อ้าว
พร้อมไหมครับผม
นี่
เสียงเบามาก
อันนี้ก็เลยสเลดขากสเลด
บ้าเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์
อ๋อเป็นเอฟเฟกต์ โยสเลด
ขอพลังหน่อยครับพร้อมหรือเปล่าฮะ
พร้อม
พร้อมครับมีแฟนคลับพร้อมด้วยนะฮะ
ขอหาพื้นที่แป๊บนึงนะครับพี่
อันนี้ซ้อมกันมาอย่างไง
กระจายหน่อยกระจายหน่อย
อ๋ออันนี้สดนะอยากจะบอกทุกท่านว่าสดมากนะฮะ
ริวจิทำไมต้องติดกันตลอดเลยครับผมกระจายนิดนึงครับกระจาย เอาละเอาละ ดนตรีนะครับเตรียมนะครับผม1 2เริ่มครับ
ความโสดประมาณ โสดแต่คิดเป็นร้อยไม่คิดเป็นร้อยคิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนจะมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด็กเธอตัวแม่เต็มเต็ม